โรคติดเชื้อไวรัส HIV ไม่ใช่โรคที่น่ากลัว ถ้าเรารู้จักและเข้าใจ วันนี้เรามาทำความรู้จักเจ้าไวรัสตัวนี้กันนะคะ ถ้าหากว่าจะให้สรุปง่ายๆก็คือว่าเชื้อไวรัสตัวนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันก็จะไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันบางอย่าง ซึ่งจะทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแอลง ดังนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะเกิดอาการโรคติดเชื้อต่างๆตามมา แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสที่จะมีอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นได้ค่ะ ถ้าแบ่งก็คือว่าหลังจากการติดเชื้อในระยะแรกคือภายใน 3 เดือนเนี่ยคนไข้อาจจะมีไข้สูง มีอาการคล้ายๆไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ มีต่อมน้ำเหลืองโต แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาการมันก็จะค่อยๆหายไป หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่อาจจะไม่ได้แสดงอาการ หรือบางคนเนี่ยแทบไม่มีอาการอะไรเลย คนไข้กลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของคนไข้ HIV ประมาณ 85% เนี่ยก็จะมาแสดงอาการหลังจากผ่านการที่ติดเชื้อไปแล้ว 5-10 ปีก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะที่แสดงอาการ หลังจากที่มีการสัมผัสสงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้ออย่างเช่นไปมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกัน กว่าที่เชื้อจะเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยเราจะมีเวลาประมาณ 72 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ควรจะรีบมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล เพื่อขอคำแนะนำนะคะ แล้วก็อาจจะพิจารณาในเรื่องของรับยาต้านไวรัส ไม่แนะนำให้ไปซื้อยาทานเองนะคะ คนไข้อาจจะไปเจอในอินเทอร์เน็ตว่ามีขายยาต้านไวรัสเนี่ยอาจจะต้องเช็คให้ดีว่ายานั้นเป็นยาของจริง หรือว่าเป็นยาปลอมหรือเปล่า ยากลุ่มนี้เนี่ยมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะ ถ้าผู้ป่วยเนี่ยตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการการรักษา แล้วก็ทานยาตามคำแนะนำของแพทย์ และสม่ำเสมอมีวินัยค่ะโอกาสที่จะเกิดเชื้อดื้อยาในระยะยาวเนี่ยน้อยมากๆ เมื่อปริมาณไวรัสเนี่ยมันต่ำลงมากๆ จนแทบจะตรวจไม่พบจากในเลือดนะคะ โอกาสที่จะแพร่เชื้อไปสู่บุคคลอื่น ก็คือจะถือว่าต่ำมาก ดังนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ยืนยาวเหมือนคนปกติ สามารถจะไปทำกิจกรรม activity ทุกอย่างได้เหมือนคนทั่วๆไป สุดท้ายก็อยากจะฝากไว้นะคะ HIV ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวและน่ารังเกียจ หากมีความกังวลกลัวว่าจะติดเชื้อนะคะ อยากให้ก้าวเข้ามาที่โรงพยาบาลและปรึกษาแพทย์ค่ะ